ส่วนหลังเท้าครับนะฮะหลังเท้าล่าง ความสามารถพิเศษก็ถือว่าน่าจับตามองครับ โกะนครปฐมคนนี้ นะฮะใครที่ชอบโกะ ใครที่ชอบชาไต้หวันหรือชาแง่งนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ผ่านเพจของเรานะครับ วันนี้ เราก็ต้องบอกว่า บรรดาแฟนเพจบรรดา FC รวมถึงบรรดาขานอกที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สนามของพุทธบูชาซอย 39 แห่งนี้เนี่ยถือว่าหนาตา ผิดปกติตั้งแต่ช่วงโควิดรอบ 3 นะครับ สวัสดีคุณน้องไททันลูกพ่อตุ้มและก็ฟิล์มธีรพงศ์และทุกๆคนด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนมุมกล้องไปที่อื่นก่อนนะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ให้เขาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ เมื่อคืนเหลี่ยมที่ เพชรเกษม 68 ในชาไต้หวันชนะโกะมานะครับเรามีข้อมูลนะครับ <laughs> เรามีข้อมูลนะครับว่าชาไต้หวันชนะโกะมาโกะคาใจครับ มาตามแก้ที่ สนามพุทธบูชาซอย 39 แห่งนี้ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันได้วันนี้เรา จะสลับสับเปลี่ยนกับหลากหลายความสามารถครับ นะฮะ สูงสุดน่าจะยื้อกันที่ 13 แต้มนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสปป.สวัสดีพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะฮะ เอาละครับเสร็จกิจกรรมแล้วเราเปลี่ยนทิศทางมุมกล้องไป สวัสดีคุณบรรยินด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นเกมลับที่สุดยอดของชาแง่งนะครับ ชากาฬสินธุ์คนนี้นะครับ แล้วก็เกมหลังเท้าที่คลาสสิกเกมลับค่อนข้างที่จะเป็นเลิศเรื่องราวเกี่ยวกับหลังเท้าล่าง ความสามารถพิเศษ ก็คือเจ้าโกะนครปฐมคนนี้ครับ วันนี้ถือว่ามาเต็มวิก นะครับ <laughs> สวัสดีคุณจตุพลด้วยนะครับหรือโจห้าเพชรเกษมเป็นยังไงเอ่ยนะครับก็ ขอให้หายปกติ นะฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นห่วงมากเลยนะครับโจห้าเพชรเกษมนะครับ ขอให้หายวันหายคืนนะครับกับ การบาดเจ็บนะครับนะฮะ ก็ไม่ได้เข้าไปนะครับไม่ได้เข้าไปเพชรเกษม68เลย นะครับ ขอให้หายวันหายคืนนะครับ หายโดยเร็วไว นะครับสวัสดีคุณป๊อกภูกระดึงครับเต้คนเลวดูไว้นะจ๊ะเบลลูกมะขามหวานสวัสดีทั้ง106ท่านด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เราจะบันทึกความสามารถ เรื่องราวของหลังเท้าล่างและ แง่งนะครับ วันนี้ FC นครปฐม FC ของ ชาไต้หวัน เกมเสิร์ฟจะอยู่ที่ใครและเกมกดดันความคลาสสิกจะอยู่ที่ใคร วันนี้เราจะบันทึก กับความสามารถของ เวทกีฬาชิงเงินรางวัลไปด้วยกันกับเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับ โดยแฮมน้อยและจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม นะฮะเราจะบันทึกประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน ว่าเหลี่ยมนี้เนี่ย ใครมีความชำนาญกว่ากัน นะครับเรื่องของหลังเท้าล่าง และแง่ง นะฮะวันนี้เราต้องบอกว่า ความสุดยอดเนี่ย พอๆกันครับ <laughs> นะครับก็ถือว่า เป็นคู่ที่ น่าจับตามองนะครับ เอาละครับ13แต้มครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้ชิงกันในราคาฝั่งละ 10,000 บาทครับ เอาละครับนครปฐมมาเต็มวิกครับวันนี้ นำห่างกันที่1แต้มครับเกมเสิร์ฟของโค้ชนครปฐม 1-0 เอาแล้วล่ะครับนี่แหละฮะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมเสิร์ฟของโก๊ะนครปฐมนี่คือไม่ธรรมดานะครับ แต้มห่างกันที่2แต้มครับ2-0ครับ ชาไต้หวันต้องกลับมาครับ ห่างกันที่2แต้ม2-0
ไม่ได้ครับถือว่ามวย ต้นยกครับ
นี่ฮะ นี่แหละครับปัญหาครับ เอาละครับเบิ้ลได้ด้วยครับ ชาครับ โกะครับ จังหวะนี้ต้องมาครับจังหวะของเจ้าโกะ เอาละครับ ก็ต้องกราบเรียนบรรดาแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งว่าเกมอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องใช้การฝึกฝนที่สุดยอดครับ แต้มอยู่ที่0-2ขวาสุดครับเจ้าโกะ แง่งไปแล้วครับ โกะนครปฐม นี่ฮะมีความคลาสสิกมีความลงตัวเลยฮะ จังหวะของเจ้าโกะนครปฐมคนนี้ แต้มอยู่ที่2-0ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เจ้าโกะ นี่ฮะพยายามตักหน้าขวาเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายของชาแล้วล่ะครับ จังหวะนี้ครับ โกะนครปฐมนี่ก็ถือว่า ทำกันบ้านมาดีครับหลังจากแพ้เมื่อคืนครับ แต้มอยู่ที่3-0ครับ
โกพม่านะครับ
ลูกนี้ครับจังหวะมันไม่ได้ครับน้ำหนักขาดไปนิดหนึ่ง แต้มอยู่ที่0-3ครับ ตักด้วยขวาครับโก นี่ฮะความนิ่งดีเหลือเกินครับ จังหวะตักด้วยหลังเท้าของเจ้าโก เอาแล้วครับหลังเท้าล่างนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะสวิงนะครับ นะสวิงไม่ได้นะครับ ขึ้นม้วนขึ้นเต็มรอบไม่ได้ครับ ล่างก็คือใช้หลังเท้าล่างอย่างเดียวครับเลยเอวมาเนี่ยไม่ได้นะครับ แต้มอยู่ที่1-3ครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับ ชาครับ สวยครับจังหวะนี้มาหรือยัง โอ้ยสุดปลายเท้าครับ โอ้โหเอาแล้วล่ะครับ อันตรายที่ข้างขวดยากันอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ โอ้ต้องบอกว่าเกมหลังเท้าเนี่ย ก็ต้องอาศัยความนิ่งครับ และแง่งนี่ก็ต้องอาศัยความชำนาญพิเศษครับ ธรรมดานี่ไม่ค่อยได้เห็นครับ เฉพาะแปรก็รับยากแล้วครับ แต่นี้ติดปีกด้วยแง่งครับ ต้องมีความเข้าใจและซ้อมมาดีครับเหลี่ยมนี้ เอาเลยละครับ โอ้ย เกมอย่างนี้ฮะ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเต็มเลยนะครับเต็มวิกเลยนะ ฮะ ก็ต้องบอกว่า ถือว่าเก่งมากเลยนะครับชา วันนี้ มี เอาละครับมีเจ้าหน้าที่ครับ นะฮะเจ้าหน้าที่ฉีดด้วยนะครับ ฉีดแอลกอฮอล์ให้ด้วยฮะ เสียงดังมากครับ ไม่รู้จะออกใครครับ เราต้องลุ้นไปด้วยกันครับ สวัสดีเสี่ยอ้วนรถยกรถสไลด์ในย่านของนครปฐมบางเลนด้วยนะครับ แต้มห่างกันที่1แต้มครับ4-3นี่ฮะเจ้าโก้ครับ เอาละครับชาดีดขึ้นสูงฮะเอ้าจังหวะนี้ครับ เจ้าโก้มีความนิ่ง ประคองมาก่อนครับ มาได้หรือไม่ โอ้โหลูกนี้ ส่วนสูงของชานี่นั่นไม่น่าจะเกิน160เซนติเมตรนะครับน้ำหนักนี่น่าจะอยู่ที่70กว่าหรือ60กว่านะครับประมาณนี้69 70น่าจะมีนะ น้ำหนักของชา ส่วนสูงของโก๊ะนครปฐมนี่ถือว่า170ขึ้นนะครับ หุ่นดีเลยล่ะนะครับจังหวะของเจ้าโก๊ะ เอาละครับ จะเป็นการล้างตาหรือย้ำแค้นครับ ล้างแค้นหรือย้ำแค้นครับวันนี้จังหวะของเจ้าโก๊ะ ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ ตกเป็นรองที่3แต้มครับ แต้มอยู่ที่4-3ครับ ซ้ายอีกแล้วครับเจ้าโกนี่โอ้ จังหวะนี้ครับ สวัสดีคุณสนธิจอมทะลักมาลีสันโศก คู่นี้ถือว่ายกค่ายเลยนะครับนครปฐมเจอกันกับฝั่งธนครับ จะล้างแค้นหรือจะมาย้ำแค้นครับ จังหวะของเจ้าโก๊ะนครปฐมครับ อยู่ที่ทิศทางและน้ำหนักแล้วครับสภาพจิตใจ แต้มอยู่ที่5-3ครับ ถือว่าคนเยอะเลยครับเต็มวิกเลย ลูกนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นรองครับจังหวะนี้ ก้มหน้าก้มตาใส่แล้วครับชา ตักด้วยขวาครับโกะ โอ้โห เอาละครับ กลุ่มความได้เปรียบ กันที่3แต้มเลยครับ แต้มอยู่ที่6-3ครับห่างกันที่3แต้ม นี่ฮะอุ้ยลูกเสิร์ฟครับ ลูกนี้กาตายเลยครับโอ้โหจะรับยังไงนะฮะถ้าข้ามไป โอชาครับวันนี้ เจ้าตัวนี่ถือก็พกความมั่นใจครับ ทำการบ้านมาดีครับเกมเสิร์ฟเมื่อกี้สักครู่ แต้มอยู่ที่3-6ครับ สวัสดีทั้ง203ท่านด้วยครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official วันนี้เราไลฟ์สดเป็นคู่ที่3ครับ ชาไต้หวันเจอกันกับโก๊ะนครปฐม ทีเด็ดเรื่องหลังเท้ากับ ทีเด็ดเรื่องแง่งครับ แต้มอยู่ที่4-6ครับ นี่ฮะ ลูกนี้ครับเอาเจ้าโก๊ะครับ มีซ้ายมีขวาครับชาครับ โอ้สุดยอดครับเกมนี้ โอ้โห จังหวะอย่างนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ย เกมของเจ้าโก้นี่ขาดหายไปครับช่วง ต้นเกมครับ
เจ้าใหม่8,000เจ้าใหม่นะ
แต้มห่างกันที่2แต้มเหมือนเดิมครับ6-4เจ้าโก้ครับ เอ้านี่ฮะ ทิศทางได้แล้วครับเจ้าโก้ ชาครับ เจ้าโก้นี่พยายามที่จะสอดด้วยการหยอดนะครับ พยายามที่จะแตะสลับจังหวะการหยอดการสาดยาวๆด้านหลังนะครับ แต่การเคลื่อนที่ของชาเนี่ยลงตัวเหลือเกินครับวันนี้ต้องยอมรับเลย นี่ฮะ โอ้โหเจ้าโก้ครับ ถามว่าหลังเท้ามีดีไหมผมต้องยอมรับว่าน้องเจ้าโก้นี่มีดีมากนะฮะ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่2นี่ ระดับเดินสายนี้น่าจะเกิดความเข้าใจในเกมแล้วก็เกิดความเคยชินกับสนามได้ดีอยู่แล้วครับ นะฮะแต่ เป็นปัญหาหลักก็คือเกมทำของชาหรือเกมเสิร์ฟของชานี่กดดันได้ดีเหลือเกิน นะฮะเอาละครับ13แต้มกับเส้นชัยนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนครับ ทั้งชาแง่งแล้วก็เจ้าโก๊ะนครปฐม วันนี้เราน่าจะได้ดูคู่ชลบุรีเดินสายนะครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยเรื่องราวเกี่ยวกับเซปักตะกร้อประเภทชิงเงินรางวัลครับ ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับกับเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยและจุด เป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับวันนี้ถือว่าคนเยอะนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เยอะเลยนะฮะรวม100ชีวิต100กว่าเลยล่ะนะครับ แต้มห่างกันที่3แต้มครับครึ่งทางแล้ว7-4โกะครับ สายนิดครับเจ้าโกะ นี่ฮะ โอ้โห <laughs> คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ 10,000 บาทนะครับ แต้มห่างกันเยอะครับ8-4จังหวะของเจ้าโก้นี่ต้องพยายามที่จะกลับมาครับ 8-4 ครับ เจ้าโก้นี่เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับครั้งแรกเนี่ยชนะ ทางด้านของโปเมน้ำลายนะครับโปเมน้ำลาย รับแปรเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับแปรไม่กระโดดนะครับ4-8 ครับ นี่ฮะ ก็ต้องยอมรับครับว่า ชาไต้หวันเนี่ยผมยกให้เบอร์หนึ่งในระดับประเทศไทยเลย นะครับสำหรับเพจบางกอกตะกร้อ Official ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในระดับประเทศไทยได้เลยเรื่องราวเกี่ยวกับเซปักตะกร้อประเภทข้ามด้วยแง่งรับด้วยแง่งนะฮะ เป็นความสามารถพิเศษนะครับ น้อยคนนะฮะ ที่จะทำได้แบบนี้นะครับ หลังเท้าล่างเรายังพอหาได้นะครับแต่แง่งนี่มันหายากนะครับ นี่ฮะตักด้วยขวาเลยครับ ต้องกลับมาครับเจ้าโก สวัสดีสาวสวยบริษัท LMT ด้วยนะครับ ปิยธิดาทองเยอะหนักมาก <laughs> นะครับสาวสวยที่โสดด้วยนะครับ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ นอนด้วยนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-4ครับห่างกันที่5แต้มเลย จังหวะของเจ้าโก้นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่ฮะ ก็ต้องพยายามครับพยายามที่จะทำแบบนี้ให้มันได้ทุกลูกแหละฮะ จังหวะมันไม่ได้ครับ แต้มอยู่ที่4-9ครับ นี่ฮะ สวัสดีคุณกบลำตะคองด้วยนะครับ ห่างเยอะครับ แต้มอยู่ที่9-4ครับ ขวาสุดมาโอ้ย จังหวะของเจ้าโก้ครับ พอนำห่างเยอะครับกล้าที่จะเล่นแล้วครับจังหวะของชาไต้หวัน โอ้ยถือว่า ตกเป็นรองเยอะครับจังหวะของเจ้าโก้ ต้องรีบกลับมาครับ10-4ครับห่างกันที่6แต้ม วันนี้ สภาพจิตใจครับต้องมาครับ <laughs> สวัสดีคุณกบลำตะกองอีกรอบหนึ่งผมพอเดียวกับแอดได้ไหม <laughs> ไม่ได้แล้วครับ แต้มอยู่ที่11-4ครับห่างเยอะเลยครับ นี่ฮะ โอ้โหจังหวะนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าโก๊ะนครปฐมวันนี้เนี่ย ฟอร์มเนี่ยก็ถือว่าต้นเกมก็ใช้ได้นะครับ เอาไปมา เบียดมาเนี่ย ถือว่ากดดันตัวเองไปเลยครับ12-4ครับเกมหรือไม่เกม นี่ฮะ เรียบร้อยไปแล้วครับ ผลปรากฏว่า ชาไต้หวันครับชนะด้วยสกอร์ 12-4 ชนะทางฝากฝั่งของนครปฐมไปครับรับเงินรางวัล 20,000 บาทไปครองครับขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมอีกสักครู่ครับเรื่องหัวเรื่องแปรอาวุโสโอเคครับใครที่เป็น FC ของหมวดชาติ นะฮะ ใครที่เป็น FC ของหมวดชาติวันนี้เราน่าจะได้ดูกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งอย่าเพิ่งหลับนะครับนะฮะเป็นเพื่อนกันก่อนกับเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยเฮมน้อยและจุดครับจะบันทึกความมัน ไว้อีกประมาณอีกหลายคู่นะครับนะฝากกดติดตามด้วย ขอจบคลิปในการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับรอคลิปต่อไปครับ